เอ็ม ที เค ศูนย์หก ตอง วรรณกรพรานสูงเนิน เธอได้สวมใส่ชุดเครื่องทองโบราณ เมืองเพชรบุรี จากความงามของคอด้วยสร้อยคอของเธอตรงนี้เป็นคอมะยมฝังทับทิม ซึ่งมีมูลค่า สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และทับทรวงยอดทับทิม ซึ่งมีมูลค่า แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทอย่างงดงาม และนอกเหนือจากนั้นความงามที่มีความระยิบระยับและเพิ่มเสน่ห์ให้กับเธอ นั่นคือต่างหูระยะทับทิม มูลค่า ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รวมถึงข้อมืออันงดงาม และเป็นที่น่าสะดุดตาสร้อยข้อมือทับทิม ลายแพรนกยุง มูลค่า แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และกำไลสามสีที่สวยงดงามเป็นที่สุด มูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท และนี่คือชุดเครื่องทองโบราณเมืองเพชรบุรี
เอ็ม ที เค หนึ่งสอง อิงวิชยาดาชาติธีรัตน์ เธอมาพร้อมกับชุดมรกตเพชรเหลี่ยมลูกโลก กรองคอมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ต่างหูสวยสดงดงามคู่นี้ครับ มูลค่า หกหมื่นแปดพัน บาท มาพร้อมกับแหวนมรกต มูลค่า เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมทั้งข้อมือที่สวยสดบรรจงและบรรจิตงดงามครับ มูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
เอ็ม ที เค หนึ่งหก พัจจิ สุภัตราพุทธวงศ์ เธอได้สวมใส่ชุดเพชรซีกมรกตทับทิม ยอดมรกตที่แสนงดงาม เริ่มต้นด้วยจี้อุบะทับสวง มูลค่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทที่ได้ออกแบบอย่างงดงามและมีอัตลักษณ์ของความเป็นไทย พร้อมกับสร้อยคอ ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงยา มูลค่า สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และสำหรับต่างหูเป็นต่างหูที่สวยงดงาม ลักษณะการออกแบบเป็นเต้ารั้ง มีความอ่อนช้อยสวยงามมูลค่า สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ตามด้วยข้อมือที่โดดเด่น และเป็นการออกแบบข้อมือสามสีแบบยอดมรกตมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รวมถึงเธอได้สวมแหวน ที่ได้ออกแบบ เป็นยอดมรกตเช่นเดียวกัน มูลค่า สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และสุดท้ายของสังวานปะวะรำมูลค่า สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อย่างงดงามสำหรับชุดเพชรซีกมรกตทับทิมยอดมรกต
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกรุสมบัติ ขอบคุณคุณดวงกมลคู่สิริด้วยนะครับ